พระธรรมหนึ่งพงศาวดารบทที่ 12 ต่อไปนี้คือผู้ที่มาสมทบกับดาวิดที่สิกลาก ขณะที่เขาถูกไล่ไปให้พ้นจากพระพักตร์ซาอูลบุตรคีช พวกเขาอยู่ในหมู่นักรบซึ่งช่วยดาวิดสู้รบ ล้วนเป็นนักธนูและเป็นมือสลิงผู้เชี่ยวชาญทั้งมือซ้ายและมือขวา ต่างก็มาจากเผ่าเบนยามินเช่นเดียวกับซาอูล ได้แก่ หัวหน้าอาฮิเยเซอร์และโยอาช ทั้งคู่เป็นบุตรของเชมาอาแห่งเมืองกิเบอา เยซีเอลและเปเลตบุตรของอัสมาเวต เบราคาเยฮูจากเมืองอานาโทต อิชมายาจากเมืองกิเบโอน ผู้เป็นทหารกล้าซึ่งอยู่ในระดับผู้นำของ30ยอดนักรบ เยเรมี ยาฮาซีเอล โยฮานัน โยซาบาดจากเมืองเกเดรา เอลูไซ เยริโมต เบอาลิยา เชมาริยา และเชฟาทิยา จากตระกูลฮารูฟ เอลคานา อิสชีอา อาซาเรล โยเอเซอร์ กับยาโชเบอัมจากตระกูลโครา และโยเอลา กับเสบาดิยาบุตรเยโรฮัมชาวเกโด นักรบบางคนจากเผ่ากาดก็แปรพักมาอยู่กับดาวิดในที่มั่นในถิ่นกันดาร พวกเขาเป็นนักรบกล้าหาญผู้เจนศึก และช่ำชองในการใช้โล่กับหอก เป็นคนหน้าตาดุร้ายเหมือนสิงห์ ไวเหมือนละมั่งบนภูเขา เอเซอร์เป็นหัวหน้า โอบาดีเป็นรองหัวหน้า คนที่สามคือเอลีอับ คนที่สี่คือมิชมานา คนที่ห้าคือเยเรมี คนที่หกคืออัตไท คนที่เจ็ดคือเอลีเอล คนที่แปดคือโยฮานัน คนที่เก้าคือเอลซาบาด คนที่10คือเยเรมี คนที่11คือมักบันไน คนกาดเหล่านี้เป็นนายทัพที่ด้อยที่สุดก็ยังเหมาะกับพลนับร้อย และที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เหมาะกับพลนับพัน พวกเขาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปในเดือนที่หนึ่ง ซึ่งเป็นฤดูน้ำหลาก และทำให้ทุกคนในหุบเขา หนีไปทั้งด้านตะวันออกและตะวันตก มีคนอื่นๆจากเผ่าเบนยามินและยูดาห์มาหาดาวิดในที่มั่น ดาวิดออกไปพบพวกเขาและกล่าวว่า หากพวกท่านมาหาเราอย่างสันติ มาช่วยเรา เราก็พร้อมที่จะให้ท่านเข้าพวก แต่หากท่านมาเพื่อทรยศมอบเราให้แก่ศัตรูของเรา ทั้งๆที่มือของเราไม่ได้ทำร้ายใคร ก็ขอให้พระเจ้าของบรรพบุรุษของเรา ทอดพระเนตรและตัดสินโทษท่านเถิด แล้วพระวิญญาณเสด็จลงมาเหนืออามาสัยผู้นำของ30ยอดนักรบ และเขากล่าวว่า ดาวิดเอ๋ย เราเป็นพวกท่าน บุตรเจสซีเอ๋ย เราเป็นฝ่ายท่าน ความสำเร็จจงเป็นของท่าน ความสำเร็จจงเป็นของทุกคนที่ช่วยเหลือท่าน เพราะพระเจ้าของท่านจะทรงช่วยท่าน ดาวิดจึงรับพวกเขาไว้ และตั้งให้เป็นหัวหน้ากองโจร มีบางคนจากเผ่ามนัสเสแปรพักมาอยู่กับดาวิด เมื่อเขาร่วมทัพฟิลิสเตียจะไปรบกับซาอูล ดาวิดกับพวกไม่ได้ช่วยชาวฟิลิสเตียรบ เพราะเมื่อขุนพลของฟิลิสเตียปรึกษากันแล้ว พวกเขากล่าวว่า ถ้าเขาละทิ้งพวกเรา กลับไปเป็นพวกของซาอูลนายเดิม หัวของพวกเราคงหลุดจากบ่า คนมนัสเสที่มาเป็นพวกกับดาวิดขณะที่เขาไปสิกลากได้แก่ อัตนา โยซาบาด เยดียาเอล มีคาเอล โยซาบาด เอลีฮู และสินเลไท ล้วนเป็นหัวหน้ากองพันในมนัสเส พวกเขาเป็นนักรบกล้าหาญ เป็นนายทัพช่วยเหลือดาวิดต่อสู้กับกองโจร มีคนมาสมทบกับดาวิดมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งดาวิด มีกองทัพยิ่งใหญ่เกรียงไกรเหมือนกองทัพของพระเจ้า ต่อไปนี้ เป็นจำนวนพลรบที่มาสมทบกับดาวิดที่เมืองเฮโบรน เพื่อจะตั้งดาวิดเป็นกษัตริย์แทนซาอูล ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้แล้ว มีนักรบจากยูดาห์ 6,800 คน มีโล่และหอกพร้อม มีนักรบพร้อมออกศึกจากซิเมโอน 7,100 คน จากเลวี 4,600 คน รวมเยโฮยาดา ซึ่งเป็นหัวหน้าในครอบครัวของอาโรน พร้อมกับคน 3,700 คน และสาโดก นักรบหนุ่มผู้กล้าหาญ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ 22 คนจากครอบครัวของเขา จากเบนยามิน ญาติพี่น้องของซาอูลมี 3,000 คน ซึ่งส่วนใหญ่เคยภักดีต่อฝ่ายซาอูลมาก่อน มีนักรบกล้าหาญจากเอฟราอิม 20,800 คน ล้วนมีชื่อเสียงในตระกูลของตน เผ่ามนัสเสครึ่งเผ่า ส่งคนมาตามรายชื่อที่ระบุไว้ 18,000 คน เพื่อตั้งดาวิดเป็นกษัตริย์ มีหัวหน้าตระกูลจากอิสาคา 200 คน พร้อมทั้งญาติที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาทุกคน ที่เข้าใจจังหวะเวลา และรู้ว่าอิสราเอลควรทำอย่างไร มีนักรบเจนศึกจากเสบูลุน 50,000 คน พร้อมออกศึกโดยใช้อาวุธทุกชนิด และมีความภักดีต่อดาวิดอย่างแน่วแน่ มีเจ้าหน้าที่จากนัฟทาลี 1,000 คน และทหาร 37,000 คน ถือโล่และหอก จากดานมี 28,600 คน พร้อมออกศึก มีทหารเจนศึกจากอาเชอร์ 40,000 คน พร้อมรบ ชนเผ่ารูเบน กาด และมนัสเสอีกครึ่งเผ่า จากฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน 120,000 คน มีอาวุธทุกชนิด ทั้งหมดนี้เป็นนักรบที่สมัครใจออกศึก พวกเขามายังเมืองเฮโบรน ตั้งใจเต็มที่ที่จะเชิญดาวิดขึ้นเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล ชาวอิสราเอลอื่นๆทั้งหมดก็พร้อมใจกันที่จะตั้งดาวิดเป็นกษัตริย์ พวกเขากินเลี้ยงร่วมกับดาวิดเป็นเวลา3 วัน เพราะครอบครัวของพวกเขาได้จัดเตรียมเสบียงมาให้ ทั้งยังมีประชาชนทั้งใกล้และไกล เช่นอิสาคา เสบูลุน และนัฟทาลี นำอาหารบรรทุกมาบนลา อูฐ ล่อ และวัว นอกจากนั้นได้นำสิ่งของมากมายมาร่วมงานฉลองนี้ได้แก่ แป้ง มะเดื่ออัด ขนมลูกเกด เหล้าองุ่น น้ำมัน วัว และแกะ เพราะมีความชื่นชมยินดีในอิสราเอล